สวัสดีค่ะแม่แม่พี่พี่ FC ทุกคนที่ติดตามในช่องหนุ่งหนิงรัฐบาลไทยอยู่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะในงวดประจำวันที่1มิถุนายน 68 นะคะ สลากสัญจรออกที่ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็มาสู้สัญจรกันนะคะ ว่าแนวทางของเราจะปังต่อไหมนะคะ ที่ผ่านมาก็ แนวทางตัวเลขเด่นวิ่งของเรานะคะ ก็ปังปัง4ตัวแตกเลยนะคะ ก็หมายความว่าเข้า ตัววิ่งทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ เข้าชุดบนชุดล่าง2ตัวนะคะ เป็น ชุดตัวเลขแนวทางนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ไม่สนับสนุนสลากที่ผิดกฎหมายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องของเราก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ตัวเลขมันก็ มีเข้ามีหลุดได้นะคะ พี่ๆแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเข้านะ แต่ว่าพี่ๆแม่ๆ FC คนไหนที่ติดตามอยู่นะคะ จะรู้ว่าตัวเลขเด่นของเรานะคะ ปังๆเลยนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ มีหลุดแค่1ครั้งนะคะ น่าจะจำได้นะคะ พี่ๆที่เหลือก็จะมา 1-2 ตัวบนหรือล่างนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ไปดูได้เลยว่างวดวันที่1มิถุนายนนี้สลากสัญจรบึงกาฬเราจะให้ตัวไหนกันบ้างนะคะ ก็เอาตัวที่ชอบนะคะ ก็น้องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ ตามนี้เลย มาค่ะไม่ให้เป็นการเป็นเสียเวลาเนาะเรามาเลขตารางกันได้เลยนะคะ ในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะคะ สลากสัญจร บึงกาฬนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขนะคะ พี่ๆแม่ๆคนไหนที่ติดตามอยู่จะรู้นะคะว่าน้องจะ ลงคลิปเลขเด่นวิ่งตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะคะ ซึ่งติดตามกันได้ทาง Facebook นะคะ ช่องหนุ่งหนิง แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ตัวเลขวิ่งของเรานะคะจะให้ทั้งหมด4ตัวนะคะ มาแน่นอน 1-2 ตัวบนหรือล่างนะคะ ซึ่งเข้าต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะ พี่ๆคนไหนที่เห็นก็จะรู้นะคะ มาแน่นอน 1-2 ตัวนะคะ ก็จะให้ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆก็เลขวิ่งรอบนี้ของเราก็จะมีเลข 9 นะคะ เลข 0 นะคะ แล้วก็ 1 นะคะ 2 นะคะ ซึ่งพี่ๆจะเอาตัวเลขวิ่งไปวิ่งจับคู่กับตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่มีแนวทางก็ดูแนวทางของน้องได้นะคะ ซึ่งน้องก็จะให้ตัว ที่ชอบแล้วก็ ฟันให้นะคะพี่ๆสักครู่นะคะขอดึงหมึกแดงนิดนึงขยับนิดนึงนะคะก็น้องก็จะชอบอยู่ที่เลข9นะคะพี่ๆซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข9นะคะตามนี้เนาะฟันให้ที่เลข9นะคะ พี่ๆคนไหนชอบตัวไหนก็ดูได้นะคะตัวรองคือ เลข0นะคะพี่ๆ1ก็มาได้2ก็มาได้นะคะพี่ๆมาได้ทุกตัวเลยเนาะก็ให้เป็นแนวทางประมาณนี้นะคะส่วนชุดตารางของเราจะมีประมาณนี้นะคะพี่ๆจะตีกรอบตารางให้เลยเนาะให้พี่ๆไปลองจับคู่กันเองได้นะคะแต่ถ้า ใครมีตัวไหนชอบก็ลองเอาตัวเลขวิ่งที่ให้ไปนะคะลองไปจับคู่ได้เลยนะคะตารางเล็กไปไหมคะพี่ๆน้องว่าตารางเล็กไปนิดนึงนะคะอาจจะมองไม่เห็นเนาะเดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ นิดนึงเนาะ ขยื่นนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวตีตารางให้ใหม่เนาะมันตารางเล็กไปนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะตัวเด่นของเราก็ เลข9นะคะพี่ๆจับคู่ตัวไหนก็ได้เนาะแต่ถ้าใครไม่มีแนวทางก็ดูในตารางได้นะคะแล้วก็เลข0นะคะพี่ๆแล้วก็เลข8เนาะ เลข4นะคะ แล้วก็ เลข1นะคะเลข2นะคะ ประมาณนี้นะคะใครชอบเลขวิ่ง9ก็จับคู่ในชุดตารางได้ชอบวิ่ง0ก็จับคู่ได้ชอบวิ่ง1ก็เอา1วิ่งในนี้ได้นะคะชอบวิ่ง2ก็เอา2จับคู่ในชุดตารางนี้ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบในชุดตารางก็ลองจับคู่เอาเองได้นะคะพี่ๆก็ถ้าของน้องก็จะฟันอยู่ที่เลข9ก็จะจับให้อยู่ที่ประมาณ ตามนี้นะคะ98เนาะ90นะคะ91นะคะ94เนาะ แล้วก็92นะคะประมาณนี้นะคะก็ เลข8เลอะนิดนึงเนาะเดี๋ยวค่อยใส่8นะคะก็จะประมาณนี้นะคะส่วนตัวถ้าใครชอบ0ก็อาจจะซื้อ08 0 04นะคะ09 02 01นะคะถ้าชอบ1ก็19 18 12 10 14 11 ได้นะคะสำหรับ เลขเบิ้ลนะคะเผื่อมันจะมาเนาะใครจะลองก็ได้นะคะก็ มันก็ช่วงนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันเนาะก็จะให้เบิ้ลอยู่ที่99นะคะพี่ๆใครชอบก็ไปซื้อได้นะคะเลขเบิ้ลไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะแล้วก็00นะคะพี่ๆประมาณนี้เนาะเลขเบิ้ลเนาะ ถ้ามานะคะ ใครชอบก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะส่วน ชุด3ตัวนะคะพี่ๆก็ แล้วแต่ใครชอบนะคะ จะให้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะ ก็มี079นะคะพี่ๆ306เนาะ นะคะแล้วก็812ใครชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะพี่ๆเนาะเห็นไหมเอ่ย นะคะ ใครชอบก็ประมาณนี้นะคะ เลข3ตัว กลัวบางตัวก็จะอาจจะมาก็ นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับสลากสัญจรบึงกาฬวันที่1มิถุนายนนะคะเดี๋ยวกำกับนิดนึงนะคะ1นะคะมิถุนายนนะคะ ยน68เนาะ นะคะประมาณนี้นะคะพี่ๆประจำงวดวันที่1เนาะ ปากกาก็ไม่ค่อยออกแล้วเนาะ <laughs> มันโดนพัดลมหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นะคะพี่ๆก็ตามนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีปังๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะใครกดแชร์กดติดตามก็ขอให้ปังๆยกใหญ่ใน งวดนี้เลยนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ